ปิดครับ
เอ็นสเลต
เซต
สามสองหนึ่ง การ์ด
โอเค อ่ะ
สเลต
เซต
สาม สอง หนึ่ง action
พี่เล่นเหนื่อยไหมคะ เดี๋ยวเลิฟนวดให้ ฝีมือดีนะเนี่ย อยู่แล้ว นี่ระดับ professional เลยนะ เบอร์มา
น้องน้องไม้น้องไม้ติดต้นคอนวดแบบนวดแบบ
เออ
ไม่ไหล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 
ไหล
ไหลอ่ะนวดอ่ะ
นวดปกติเลยนะ
อ่ะไม่เอาใหม่เลย
นี่นะ
เออนี่แหละ
โอเคเอาใหม่เลยมา
โอเค
เอาใหม่เลยมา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 
มา
มาสามสองหนึ่ง
คลิปลงเซต
สามสองหนึ่งคิว
พี่เล่นมานี่ค่ะ เหนื่อยไหม เดี๋ยวเลิฟนวดให้นะ
นวดเป็นหรือเปล่า
เป็นอยู่แล้ว เลิฟนวดให้แม่ประจำ เป็นไง ฝีมือดีนะเนี่ย
ไม่ไม่ไหลตัวลงไหลเข็มเซฟอ่ะ
ตาม
ตัวลงอีก
ครับ
โอเค เอามา
คลิปโลใช่ไหม
ครับ
กิโลครับ
ก็แบบนวดเลย
อ๋อนวดนวดต่อเลยนวดต่อเลย
เซต
เข้า dialogue เลยก็ได้นะนวดแล้วเข้า dialogue เลย
เซตครับ
สามสองหนึ่ง คิว
ก็คือต้องจุ๊บเลยใช่ไหม เป็นไงคะ ฝีมือดีนะเนี่ย อะไรอ่ะ รางวัลไงคะ รางวัลอะไรคะ รางวัลของเลิฟไง
เลิฟ
อันนี้ก็รางวัล แต่ไม่ใช่ของเลิฟนะ
Keep rolling ค่ะ พี่เลนโกยฟองมาตรงหน้าอกให้หน่อยพี่
อืมอืมอืม
รางวัลของเลิฟไงนะ สาม สี่
รางวัลของเลิฟไง
เลิฟ
ส่วนอันนี้ก็รางวัล
รางวัลอะไรคะ
รางวัลของพี่เลน
รางวัลของพี่
อืม ก็รางวัลคนเก่งของอะไร ก็รางวัลคนเก่งในวันนี้ไงคะ พี่เลนผ่านเรื่องแย่ๆมาได้นี่ เก่งมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะเออนี่พี่โทรหาแพทไม่รับสายเลยอะไลน์ไปก็ไม่ตอบเลิฟรู้เรื่องปะ
อืม เลิฟว่าจะถาม
เอาฟองเข้าไปหน่อยเพจเซฟอ่ะ
อ๋อ
ใต้รักแร้ค่ะพี่เลิฟใต้รักแร้
อืม
อ่ะ
ไอเนี่ยเนี่ยตีฟองไปด้วยได้ไหม
เออตีอยู่เนี่ย <laughs> ตีอยู่ด้านใต้น้
ซ้อนซ้อนแบบซ้อนหลังกันแบบตรงๆหน่อยได้ไหมตอนนี้ตัวน้ำมันบิดออกมา
อ่ะครับพี่ เป็น slate มา slate มา
ำอ๋อพี่เนี่ยลื่น
อ๋อพี่เนียก็ลื่น
ใช่
ดี
น่าจะซ้อนแล้ว
คัดสอง take หนึ่ง
แป๊บนึงนะเสียงอะไรเสียงนกใช่ไหมอ่ะเข้าเลย
อ๋อ dialogue เมื่อกี้ทีครับ
ครับ
ขอโทษที เข้ามานะ
ก็จริง
Set Action
งั้นพรุ่งนี้เราไปหาไอแพทกันไหมคะ
ได้สิ
แต่ตอนนี้
ขออยู่กับพี่เล็กก่อนดีกว่าพอเลย
จมูกเลิฟเปิดนี่
เลิฟ
อืม
นี่นี่
ก็วิเลนทำเลิฟเปิดอะ
ไม่ต้องเลยสบายจังเลย
ตัวลงไปอีกได้ไหม
เราตัว
เอาตัวลงอีกได้ไหมตัวเลิฟอะ
อ่า
โอเค Set
สบายจังเลย
เลิฟอยากอยู่แบบนี้ทุกวันเลย
ครับ
เอ็กซเรย์ มา
เอ๊ะหรือไม่เปลี่ยนแล้ว
นะอยากแค่อีกไหม
เออ
cut ครับ เอามา
Take สอง
เอาเอาก็ได้
เอ็กซเรย์
หนึ่ง action
เป็นไงสบายไหมคะ ขอรางวัลได้ไหมคะ
ยังไม่ได้พูดเลย
อ้าว
นวดนวดใหม่นวดใหม่
ต้องนวดด้วยนะอันนี้อันนี้ไล่
นวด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 
insert
อืม
อ๋อ
นวดเลยค่ะสาม
เห็นน้องต้องพูดตั้งแต่เหนื่อยก่อนวะเออตั้งแต่แรกเลยเราต้องพูดเหนื่อยก่อน
อ๋อเอาแต่เอาแต่นี่เลยเหรอ โอเคโอเคเขาเหนื่อย โอเค
สามสองหนึ่งคิว
พี่เลนมานี่เหนื่อยไหมคะ
อืมนิด
เดี๋ยวเลิฟนวดให้เป็นไงสบายไหมคะ
ฝีมือใช้ได้นะเนี่ย
อืมเลิฟขอรางวัลหน่อยได้ไหมคะ
รางวัลอะไรคะ
ก็
แค่นี้เหรอเลิฟ
รางวัลนี้ไม่ใช่ของเลิฟนะแต่เป็นของพี่เลน
รางวัลพี่
อืมก็รางวัลคนเก่งในวันนี้ไงคะสุดท้ายแล้วพี่เลนก็ผ่านเรื่องแย่ๆมาได้นะอืม
ขอบคุณนะเลิฟพี่โทรหาแพทอะไม่ติดเลยอะไลน์ไปก็ไม่ตอบ
เหมือนกันเลยอืมข้ามมันดีกว่า
เลิฟก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อ่าพี่เลนพี่งั้นพี่เลนขอเออเลิฟติดต่อแพทได้ไหมพี่ไลน์ไปก็
พี่ติดต่อ อืม
อืม
ไม่ตอบนะสามสองหนึ่ง
เออเลิฟ
อืม
ติดต่อแพทได้ไหมอะพี่ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
ไม่ได้เลยอ่ะอืมเลิฟว่าจะถามเรื่องนี้กับพี่อยู่เหมือนกัน
แต่พี่ก็เตือนแพทแล้วนะ ว่ารักคนที่ไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บอะ
พี่เตือนแพทแล้วนะว่าให้เลือกคนที่ทำให้ตัวเองไม่เจ็บ
อืม พี่เตือนแพทแล้วนะ ว่าให้เลือกคนที่ไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บอะ
แต่เลิฟว่าพี่ดินเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก พี่ดินเองเขาก็ต้องการเวลาในการยอมรับตัวเองในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ
พี่เป็นห่วงแพทจังเลย
น้องไม้ขออีกทีได้ไหมพี่ดินเอง
พี่ดินเอง
ไม่รู้เรื่องเลย
โอเค
สามสองหนึ่ง
พี่ดินเองเขาก็คงต้องใช้เวลาในการยอมรับตัวเองในเรื่องนี้เหมือนกัน
พี่เป็นห่วงแพทจังเลยอะ
งั้นพรุ่งนี้เราไปหาแพทกันไหมคะ
ได้สิ
โอเคตอนนี้ขออยู่กับพี่เลนก่อนละกันนะ
สบายจังเลย
พี่ตีไหลๆให้หน่อยกล้องอ่ะเล่นเล่นเล่นกันก่อนนะ
งั้นก็
ให้เขาไหลไหล
เคลียร์เลย
อ่ะ ไหนๆอ่ะอ่ะนวดนวดอีกทีลูกขอนวดไหล่อีกทีได้ไหมนวดไหล่
เก็บเก็บมือนะ
สามสองอ่ะนวดไหล่อ่ะ
ฟองเซฟฟอง
หนูระวัง safe นะลูกหนึ่งสองสามอ่ะมา
ไม่ไหว
โอเค
เฮ้ยนี่ไปเลย
เลิฟนี
โอ้
่
ยพี่เลนเดี๋ยวเปียกผมนะ
ทำไมเปียกผมแล้วทำไม
เริ่มเอาป้ายพี่เลนบ้าง
แต่มันก็ต้องสระผม
เริ่มเอาป้ายจมูกพี่เลนบ้าง
อืมไม่เปิด
นี่อะไรลูกหนึ่งสองสาม
เลิฟเอาไปเลย
เอ้ ยพี่เล
โอ้ยเลิฟมาแล้ว
น
มีความสุขจังเลย
อาร์ตโอเคจ้าเริ่มต่อครับลูก
เอ็นสเล ตเอือเอือ